ขอบคุณพี่วุ่น ขอบคุณทุกคนเลยแบบทุกคนเชื่อไหมว่าการทำงานรอบนี้มันไม่มีอะไรติดขัดตรงที่ทุกคนที่อยู่ ในการทำงานอะทุกคนน้อมรับแล้วก็พร้อมที่จะฟังผม เสมอเลยทุกคนไม่มีใครแบบ ตะแบงเลยอะไรเงี้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ มีเวลาก็ย้อนกลับไปดูกันเยอะๆนะทุกคนนั่นแหละมันคือความตั้งใจของเรา เมื่อคืนนี้ผมก็ อะไรวะเมื่อคืนนี้คือนุ้กับผมอะ มันจะไม่คือแล้วก็ช็อตที่ผมจะร้องไห้มากเลยคือแบบว่า ตอนที่นุ่นเขาร้องเพลงขอบคุณอะอันนี้มันลำเลียงมาทีละช็อตนะทุกคน ตอนที่นุ่นเขาร้องเพลงขอบคุณอะพอเวลาที่เขาหันไปกอดหนูแล้วเขากอดหนูเสร็จปุ๊บเขา กอดพ่อสอนรัก เขามองเขาส่งสายตามองพี่ต้อมแล้วเขาก็เลยส่งสายตามา มองผม คือตานุ่นอ่ะมันบอกถึงความรู้สึกว่าเออขอบคุณจริงๆอะไรเงี้ย โหแบบ ร้องเลย แล้วก็ จะบอกว่าตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมา5 ปี <coughs> เราตั้งแต่เราเป็นครอบครัวเดียวกันมา5 ปีที่นุ่นกับนุคบกันเนี่ย เราเจอกันเราก็อย่างมากแค่แบบเออขอบคุณนะขอบคุณมากนะขอบคุณมากตบไหล่บ้างแท็กมือบ้างตามเพื่อนอะไรเงี้ยแต่คือเมื่อวานนี่คือแบบว่าที่ทุกคนได้เห็นก็ นุ่นก็เดินเข้ามากอดอะไรเงี้ย แล้วก็ นุก็เดินเข้ามาตบไหล่กอดกันแล้วก็ ผมกับนุว่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอไปถึงที่พักแล้วก็ผมก็นั่งโพสอยู่ผมมานั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วนุมันเข้า มาคอมเมนต์เลย นุมันเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แบบเออสุดยอดพี่อะไร รู้สึกแบบโคตรดีใจเลยแบบ ใช่ ขอบคุณครับพี่อุ้ยขอบคุณครับ ใช่พี่น้ำอะไรเงี้ย ถ้าพูดมันก็จะแบบโหมัน นี่มันคือน้ำตาแห่งความแบบความสุขจริงไว้ทุกคนแบบ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพี่โจ้ เติ้ล ทุกคนที่อยู่ในบ้านบารมีที่เราไปด้วยกันนะทุกคน ถามว่าศิลปินทุกคนที่ผมเข้ามาด้านหลังอะ พอเวลาที่ผมเข้ามาเขาก็ปรบมือว่าเติ้ลบอกว่าเออปรบมือให้กับผู้กำกับหน่อยทุกคนเนี่ย ศิลปินโคราชศิลปินเป้านี้เขาก็ลุกขึ้นมาปรบมือให้ผมกันหมดเลยผมก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณลิเกบ้านบารมีทุกคนที่เราไปด้วยกัน เรา รับรู้ถึงความกดดันด้วยกัน พอจบ เรากอดกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วเว้ย เราทำได้ทุกคนต่างส่งข้อความมาชื่นชมยินดีผมก็ต้อง ขอบคุณด้วย